ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่ได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับหนุ่มแมทธิวแล้วก็สาวลีเดียนะครับที่ทั้งคู่นั้นจับมือฝ่าฟันอุปสรรคพิสูจน์ความรักด้วยกันมานะครับแล้วก็ยังมีลูกๆที่น่ารักถึง สาม คนอีกด้วยนะครับและล่าสุดนี้ทั้งคู่นั้นก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการ Club Friday Show นะครับโดยได้ออกมาเล่าถึงเส้นทางรักตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอหน้ากันครับพร้อมกับได้ออกมาเปิดเผยถึงมรสุมชีวิตนะครับที่หนักที่สุดที่ผ่านมาจนถึงขั้นต้องทำใจแล้วก็คิดว่าอาจจะไม่ได้เจอหน้าลูกอีกแล้วเลยทีเดียวครับ โดยทั้งคู่นะครับได้เริ่มเล่าจากการที่ได้พบกันครั้งแรกนะครับว่าตอนที่ทั้งคู่พบกันครั้งแรกนั้น ทีมงานได้บิวบรรยากาศให้ก่อนที่แมทธิวจะได้พบกับลีเดีย ซึ่งในตอนนั้นลีเดียก็ยังอายุแค่ สิบแปด ปี ขณะที่แมทธิวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยลีเดียได้บอกว่าในตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมาก และก็กรี๊ดแมทธิวอยู่ในใจเพราะว่าเขาคือแมทธิวดีนจาก เอ็ม ที วี แต่ก็พยายามไม่แสดงออกมากจนเกินไป และในขณะที่แมทธิวเองก็เริ่มพูดหยอกล้อกับลีเดียในห้องแต่งตัว โดยบอกว่าน้องหน้าตาเหมือนแฟนเก่าพี่เลย ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่นั้นได้คุยกัน แต่ว่าลีเดียก็ทำเป็นจำแมทธิวไม่ได้ตอนที่เขาโทรไปหาครั้งแรก เพื่อรักษาฟอร์ม แมทธิวจึงรู้สึกเสีย self มาก แล้วก็เกือบที่จะวางหูไปแล้ว แต่ว่าสาวลีเดียก็ยืนยันว่าเธอจำได้และก็พูดคุยต่อไป และหนึ่งในความท้าทายของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็คือ การที่คุณแม่ของสาวลีเดียห่วงลูกสาวมาก คุณแม่ของสาวลีเดียเป็นคนที่ระมัดระวังและก็ห่วงใยทุกอย่างในชีวิตของลูกสาว เมื่อรู้ว่าทางด้านของหนุ่มแมทธิวเข้ามาในชีวิตของลูกสาว จึงติดต่อผู้ใหญ่ที่ อาร์ เอส เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับแมทธิว และแมทธิวเองก็เล่าว่ารู้ว่าแม่ของลีเดียได้ส่งคนไปตามสืบเรื่องของตัวเอง และก็เคยขับรถตามไป แต่ก็ไม่รู้จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ของลีเดียมาที่คอนโด ซึ่งทั้งแมทธิวและก็ลีเดียต่างก็มีการสืบค้นข้อมูลของกันและกัน ก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างจริงจัง ซึ่งแมทธิวเองก็มีการเช็คข้อมูลเกี่ยวกับลีเดียเช่น การสอบถามเกี่ยวกับนิสัย แล้วก็ตรวจสอบอีเมลของลีเดียเพื่อเช็คว่าเธอมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่หรือเปล่า ส่วนลีเดียเองก็เคยใช้โทรศัพท์ติดตามตำแหน่งของแมทธิวในช่วงที่เขาบอกว่าจะกลับบ้านดึกๆเช่นกัน ซึ่งเธอก็เห็นว่า location ที่เขานั้นอยู่ไม่ตรงกับที่บอก เธอก็ได้ขับรถไปตามดูว่าเขากำลังโกหกอยู่หรือเปล่า ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีความที่ไม่มั่นใจในช่วงแรก และก็พยายามเช็คข้อมูลกันและกันอย่างละเอียดนั่นเองครับ โดยในช่วงแรกของความสัมพันธ์นะครับทั้งคู่นั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการเปิดเผยเรื่องของความสัมพันธ์จากสื่อแล้วก็คนรอบข้าง ซึ่งทางด้านของแมทธิวนะครับได้บอกว่าตอนที่ไปดูหนังกันหรือว่าทานข้าวด้วยกัน พวกเขาต้องระมัดระวังอย่างมากเช่น การนั่งไม่ให้ใกล้หน้าต่างจนเกินไป เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกนักข่าวจับภาพได้ และนอกจากนี้ทั้งคู่ก็ต้องระวังตัวแล้วก็พยายามใช้ชีวิตอย่างรอบคอบเพื่อปกปิดความสัมพันธ์จากสาธารณะ และเมื่อข่าวความสัมพันธ์เริ่มถูกเปิดเผย แล้วก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่ก็ต่างวิจารณ์และก็คาดเดาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าคงจะไม่ยั่งยืน ทุกคนต่างคิดว่าความสัมพันธ์นี้ไม่น่าจะไปไกลเท่าไหร่ และนั่นก็ไม่ได้ทำให้ทั้งคู่นั้นรู้สึกย่อท้อ เพราะพวกเขายังคงเดินหน้าคบกันต่อไป และก็ในที่สุดก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าความรักของพวกเขาก็มีความมั่นคงและก็ยั่งยืนได้นั่นเองครับ และทางนี้นะครับกระทั่งในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับครอบครัวของทั้งสองคนก็ต่างได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นกันนะครับโดยเฉพาะทางด้านของสาวลีเดียนะครับที่มีอาการป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เนื่องจากเชื้อโควิดได้ลงปอดนะครับซึ่งทางด้านของหนุ่มแมทธิวก็ได้เล่านะครับว่ามีคนรอบตัวที่เสียชีวิตจากโรคโควิดไปหลายคน ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ทั้งคู่นั้นรู้สึกกังวลมากว่าเขาจะไม่ได้เจอลูกกันอีกแล้ว เพราะว่าทั้งสองต้องแยกจากลูกทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อโควิด ซึ่งแมทธิวก็ได้เปิดเผยอีกด้วยนะครับว่ามักจะมีความคิดว่าอาจจะไม่ได้เจอลูกกันอีกแล้ว เพราะว่าบ่อยครั้งที่ช่วงลีเดียป่วยหนักเขาจะรู้สึกเครียดแล้วก็กังวลมากๆ แต่ก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์นั้นโดยไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งคู่นั้นได้พิสูจน์ถึงความท้าทายต่างๆนะครับที่ต้องเผชิญทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็การต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับและถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายนะครับแต่ว่าความรักของทั้งคู่นั้นเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ support กันและกันมาโดยตลอด ก็เลยช่วยทั้งคู่นะครับได้ผ่านพ้นทุกอย่างมาได้จนถึงวันนี้นั่นเองครับ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ Thainews